ยินดีต้อนรับสู่ Drive วิบวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ crossover รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Honda กับการกลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่ทันสมัยและสมบูรณ์แบบยิ่งกว่าที่เคย กับ Honda HEV ปี สองพันยี่สิบหก ที่ผสานนวัตกรรมแห่งการขับเคลื่อนและดีไซน์อันโดดเด่นไว้ได้อย่างลงตัว Honda HEV รุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่หมดทั้งคัน ตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานรูปทรงภายนอกไปจนถึงฟีเจอร์การใช้งานที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ที่ขับสนุก ประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงไว้ซึ่งความสะดวกสบายและเทคโนโลยีครบครัน รูปลักษณ์ภายนอกของ HEV มาในแนวทางที่เน้นความปราดเปรียวแต่ดูพรีเมียมมากขึ้น ไฟหน้าดีไซน์เรียวเฉียบแบบ แอล อี ดี เต็มระบบ เสริมด้วยไฟ daylight ที่ออกแบบเป็นเส้นแสงที่คมชัดกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ทรงหกเหลี่ยมให้ความรู้สึกทันสมัยและสปอร์ต ฝากระโปรงหน้าถูกปรับให้ต่ำลงเล็กน้อยเพื่อเสริมอารมณ์แห่งความเร็ว ส่วนไฟท้ายดีไซน์แบบพาดยาวเชื่อมทั้งสองฝั่งทำให้รถดูมีความกว้างมากขึ้น มิติของตัวรถมีการปรับให้ยาวและกว้างขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย และเสริมเสถียรภาพในการขับขี่ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่มีให้เลือกหลายขนาด พร้อมกับยางที่พัฒนามาให้ลดแรงต้านการหมุนเพื่อช่วยในการประหยัดเชื้อเพลิง สีตัวถังมีให้เลือกหลากหลายเฉด ทั้งแบบด้านและแบบเมทัลลิกเพื่อตอบโจทย์ทุกสไตล์ของผู้ใช้ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในเรื่องขององค์การจัดวางและวัสดุที่ใช้ ห้องโดยสารมาในคอนเซปต์มินิมอลแต่หรูหรา โดยเน้นการใช้เส้นสายเรียบง่าย ผสมผสานกับไฟสร้างบรรยากาศที่ปรับได้หลายเฉดสี เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์ระดับพรีเมียมให้สัมผัสที่นุ่มสบาย พร้อมระบบอุ่นเบาะและระบายอากาศในบางรุ่น คอนโซลกลางออกแบบให้ใช้งานง่ายพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบ Infotainment เวอร์ชันใหม่ล่าสุด สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงภายในห้องโดยสารได้รับการอัปเกรดใหม่ให้เสียงใสและมิติเสียงที่ดียิ่งขึ้นจากลำโพงรอบคันที่วางในตำแหน่งที่แม่นยำ ที่สำคัญคือเรื่องของระบบขับเคลื่อน HEV ใหม่มาพร้อมระบบ Hybrid Generation ล่าสุดจาก Honda ที่มีการผสมผสานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์เบนซินอย่างชาญฉลาด โดยในรอบการขับขี่ในเมืองรถจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักเพื่อลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ และเมื่อขับทางไกลหรือออกแรงมากขึ้น ระบบจะเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์เบนซินเพื่อเพิ่มแรงบิดและเสถียรภาพในการขับขี่ การเปลี่ยนผ่านของโหมดขับเคลื่อนนั้นเป็นไปอย่างลื่นไหลจนแทบไม่รู้สึกถึงการสลับโหมด ระบบ อี ซี วี ที ใหม่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลไร้รอยต่อ มอบประสบการณ์ขับขี่ที่นุ่มนวลและต่อเนื่อง การเร่งแซงก็สามารถทำได้ดีในทุกช่วงความเร็ว ไม่ว่าจะในเมืองหรือทางหลวงก็มั่นใจได้เสมอ สำหรับระบบกันสะเทือนก็ได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อลดแรงกระแทกจากพื้นผิวถนน ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกถึงความนุ่มนวล แต่ยังคงไว้ซึ่งความมั่นคงในการเข้าโค้งหรือเปลี่ยนเลนกระทันหัน ช่วงล่างด้านหลังแบบอิสระช่วยเพิ่มความสมดุล และลดอาการโคลงของรถได้อย่างดีเยี่ยม เรื่องของความปลอดภัยถือว่าเป็นจุดเด่นที่ Honda ให้ความสำคัญอย่างมาก HEV รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับระบบ Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ไว้มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมปรับตามรถคันหน้า ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจรและระบบตรวจจับคนเดินถนน ยังมีระบบเตือนจุดอับสายตากล้องรอบคันระบบช่วยจอดอัตโนมัติและระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชัน Auto Brake Hold ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการขับขี่ในเมืองอย่างแท้จริง ถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงม่านนิรภัยด้านข้าง ระบบโครงสร้างตัวถังใหม่ที่มีการเสริมจุดรับแรงกระแทกเพื่อปกป้องผู้โดยสารเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน สำหรับฟีเจอร์ด้านเทคโนโลยีอื่นๆ Honda ได้ใส่ใจรายละเอียดในชีวิตประจำวันของผู้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นระบบสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชัน ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแยกซ้ายขวา ช่องชาร์จไร้สายระบบควบคุมเสียงด้วยคำสั่งเสียงภาษาไทย กล้องบันทึกภาพด้านหน้าหลังที่บันทึกได้ตลอดเวลา และยังสามารถเช็คสถานะของรถผ่านแอปบนมือถือได้แบบเรียลไทม์ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายสามารถพับเบาะแบบแยกพับเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน มีพื้นที่เพียงพอสำหรับเดินทางไกลหรือการใช้ชีวิตประจำวัน เบาะหลังกว้างนั่งสบาย มีช่องชาร์จไฟสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และช่องวางแก้วในตำแหน่งต่างๆ ครบครัน เมื่อพูดถึงเรื่องความคุ้มค่า Honda HEV ปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบสำหรับคนที่มองหารถยนต์ที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและทางไกล ประหยัดน้ำมันเทคโนโลยีล้ำหน้าปลอดภัยและดูดีทั้งภายนอกภายในโดยไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงเกินไป ในภาพรวม Honda HEV ปีนี้ได้รับการพัฒนาในทุกด้านเพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้เหนือชั้นกว่ารุ่นก่อนๆไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ทันสมัยสมรรถนะที่ประหยัดแต่ยังให้ความสนุก เทคโนโลยีที่ใส่ใจทั้งคนขับและผู้โดยสาร และระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนจนน่าอุ่นใจ ทั้งหมดนี้ทำให้ Honda HEV เป็นหนึ่งในรถยนต์ crossover ที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหารถคันใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งไลฟ์สไตล์และความคุ้มค่า นี่อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังตามมาหาอยู่ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Drive วิปของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟังแบบเต็มอรรถรสสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันครับ